الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اسمعوا قوله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. وقال الله تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. إخوان พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับวันนี้วันศุกร์วันนี้ซึ่งตรงนี้คือวันเสาร์ ตามหลักการ เป็นวันอื่นไม่ได้ แต่ผมก็รู้สึกตื่นเต้น ไปพอจากพี่น้อง เป็นบรรยากาศเป็นตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับ ในเจ้าฝ่ายวิชาการมัสยิดของเรา ซึ่งใน15 ปีผมเป็นศิลปะตัวนี้ ไม่ค่อยมีปรากฏการณ์กำหนดข้อสุด เพื่อที่จะให้ความรู้จักเพราะเราจะให้ความเป็นอิสระครับสติที่จะสมมติว่าที่จะได้วิชาการเราสวด ก็อีกอย่างหนึ่งตื่นเต้นนะเพราะว่าอาจจะอยู่ ที่เราได้สิ่งแบบได้ซาบะ เรื่องในโอกาส ถ้าเราฟังชาวบ้านวิธีชาวบ้านบอกว่า วันนั้นถ้าวันหรือคืนหรือว่าคืนรายวันจริงๆมันไม่ใช่ในยะบัดนี้ในยะนะไม่ใช่รายงไม่ใช่ไอ้เป็นสตรีว่าไอ้บิลตา แต่มันเป็นเพียงนี้ซ่อนไว้อะไรอย่างเดียว ซึ่ง เคยปฏิบัติก็เป็นประเพณีมาแบบไอ้นี่คือความรู้สึก ที่เราครับทุกท่าน อันดับแรกสุดแบบนี้ หัวข้อวันนี้นะว่าให้หัวข้อมาก็คือวาซิลียะห์ครับความเป็นกลาง หรือดุลยภาพอาจารย์ในเดี๋ยวเราจะอธิบาย ในทางการเกี่ยวกับ ซึ่งหลักการสำคัญที่สุดนะครับที่ผมอ่านในอายะห์เมื่อกี้นี้ว่าการได้แค่จานักก็คือพบว่าจะ วะซัตันมิสตันคุสนะดะไลนัสดอย อันนี้คือบทบัญญัติจาก islam ที่บอกให้เราเห็น นะว่าเรานี่ประชาชาติ islam เป็นประชาชาติที่อยู่กลางสายกลางที่สุดนะ กลางหมายถึงถ้าเราใช้ภาษาของมนุษย์อธิบายไปมันจะมีอยู่ซ้ายและก็ขวา ฉะนั้นกลางจะอยู่ระหว่าง in between หรือเรา ไปกันในวิธีแบบ ว่าจะสัก ก็คือจะอยู่ตรงกลาง มันก็เปลี่ยนไป ถ้าเราเปรียบเทียบกับแนวคิดแนว ปรัชญาชีวิต ปรัชญาการเมืองหรือแม้กระทั่งศาสนา อีกหลายหลายศาสนานะ ที่พยายามที่จะให้ ศาสนานี่ก็คือชัดในเรื่องของศาสนาไปเลย ก็จะแบ่งกลุ่มแนว เป็นนักบวชและก็นักพรตไปเลย อย่างเช่นศาสนาที่อยู่ ในแวดล้อมในบริเวณ บ้านเราแบบศาสนาพุทธนี่ก็ชัดเจน เขาจะมีฝ่ายฆราวาสเลย แล้วก็จะมีนะ พวก ที่บวชไปเลยนะครับคือ พวกที่อยู่เป็นพระภิกษุ แล้วก็ทำหน้าที่ในเรื่องของศาสนาด้วยเช่น คริสเตียนก็มีนะลักษณะนี้ก็ว่าเป็นคิดสำคัญสมัย ในสมัยอาจจะเกิดจากคริสเตียนที่แบ่งแยก ระหว่างศาสนจักรกับพระบัญญัติ แต่ก็มีจักรอยู่กับภาษาไทยไว้เป็นการปกครองก็มี ซึ่งเราเข้าใจนะสนุกเราได้เรียนอารยธรรมของโลกไม่ใช่ตรงนี้มันก็จะมีช่องขอดในซ้อนเนี่ย มันจะมีการแบ่งแยกเพราะว่าเราไม่อยู่แล้วกับฝ่ายคริสตจักร พวกโตกันรับก็คือ เหมือนกับเจ้าว่าบอกแบบเราก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้ศาสนาเป็นเรื่องปักหน้าที่ปีเราใช้คำแบบนั้นเลยนะว่าเรา บางทีก็ กินทรัพย์สมบัตินะของนั้น นะ คนทั่วไปแล้วก็เอาศาสนามาการไถ่บาปอะไรก็ แล้วก็จะมีนักวิชาการนักคิดนักวิทยาศาสตร์นะนักการเมืองนักอะไรหลายๆอย่างนักวิชาการ ก็พยายามที่จะคิดว่าถ้าเราอยู่ในกรอบของ นางศาสนาจักร ซึ่งอำนาจสูงสุดเนี่ย อยู่ที่ ตำแหน่งเดียวกัน เราก็จะทำอะไรไม่ได้ก็เลยเกิดในความคิดแบบ secularism เดียวว่า ภาษาเราไม่เดินมายังเดินมายังจะคือแตกแยกระหว่างไอ้เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือคุณจัดการ ก็มีช่องทางให้เกิดการปฏิวัติปฏิรูปยุทธศาสตร์การมาความคิดไอ้นี่คือไอ้นี่คือความเสื่อมวาง ก็มาจากเราเนี่ยนะ อายะนี้สุลามะตัฟซีรนะมุฟัสซิรีน ในอิบนุกะซีร แล้วก็มุตบารีอะไรหลายๆที่ว่า ในหะดีษนี้ที่อธิบายว่ากะซาลิกะญะอัลนากุมอุมมะตันวะซะตะ อุมมะคือประชาชาติ ประชาชาติในที่นี้จะใช้เฉพาะนะนบีของเราอัลลอฮฺอะลัยฮิสลามก็คือเรานั่นเอง เพราะว่าคนรุ่นก่อนศาสดารุ่นก่อนว่าท่านนบีก่อนเนี่ย อัลลอฮ์ให้ใช้คำว่าประชาชาติแสดงว่าเราใหญ่พอสมควรแล้ว Nation state ในแง่ของรัฐศาสตร์ก็คือ global แบบก็คือระดับโลกที่เห็นฉะนั้นอย่าไป นะพยายามทำให้เราเล็กลงนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาติพันธุ์ นะในเรื่องของกบาลชูอัลบันวะกบาลนาบิตากบาลและก็ชูอัลวะคือชาติพันธุ์ต่างๆเราอย่าไปมองเล็กว่า ว่าใช้คำว่าอุมมะ วะซะตันลิตะกุมุชบะดาบันนัสซึ่งหมายถึงนะ ในฮะดีษอัลมุรอดมินกอลิฮิตะอาลาอุมมะตันวะซะตะอัยอัดลัน วะซิยา แต่ ความหมายทั้งสองอย่าง นักนี่คำอธิบายด้วยอัดลันอัดลันลักษณะอะไร เป็นประชาชาติที่วะซะตันที่อัดลัน อัดลันคือความยุติธรรม ในความหมายสักสุดอยู่ฮักเสียงอย่างนั้นใช่ไหม ก็มีนะคำอธิบายเยอะ บางครั้งความยุติธรรมเนี่ย จริงอยู่นะโดนพื้นฐานแล้ว เราสามารถที่จะ เหมือนกับ เอาตาชั่งมันจะกี่สารสถิติที่ทำไว้จะกี่โลโก้ จะมี สัญลักษณ์ของความยุติธรรมขึ้นมาใช่ ต้องให้หนักมากกว่า แต่มันไม่จำเป็นเสมอไปนะว่าจะทำ ฉะนั้นเราว่าแต่ว่าทรงฝ่าย ดุลยภาพไม่ก็ความเหมาะสมดีกว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่สุดเราจะจ้าง1 กิโลแต่อันนี้มันมีความจำเป็นมากกว่าความเหมาะสมมากกว่าในการให้1 กิโล จากในของความวัตถุฉะนั้นอะไร ก็คือมันจะอยู่ในเรื่องของการสมดุลกลางนั่นแหละว่าเสือแบบเราว่าเสือ อีกความหมายหนึ่งคือยากเนี่ย หมายถึงเป็นประชาชาติที่ถูกคัดเลือก กลางทางตรงนั้นในระหว่าง ศาสนาคริสต์ซึ่งมาก่อน เรา และก็ยิวมาก่อน ทั้งสามศาสนานี้เรียกอัดยานสมาวี ก็คือศาสนาที่มาจาก การวิบัติ revealed religion นะคือศาสนาที่ถูกประทานมาจากพระผู้เป็นเจ้าซึ่งจะมีเตารถและก็อินญีลตามคัมภีร์เดิมที่อัลลอฮ์ประทานมันนะแล้วก็จะมีนบียาวสุด นะซาบู ฉะนั้น ในนักวิชาการผมเคยฟังนะของคริสเตียนเองของชิวเองเนี่ย พยายามที่จะบอกว่าศาสนา islam เนี่ย เกินมานะแบบในสนามของดันหลักระหว่างสองศาสนา เขาพยายามจะให้ร้าย islam ว่าพอเกิดมาระหว่างคริสเตียนกับชิวเนี่ย ทำให้ islam นี่ต้องใช้ความรุนแรงทั้งหมดเลยนะเพื่อผลักดันตัวเอง ให้เกิดศาสนาใหม่ ฉะนั้นหนึ่งในคุณสมบัติของมุสลิม ก็คือมีความรุนแรง อันนี้เป็น ฟังผมฟังจากเลยนะนักวิชาการเปิดเรา ไม่ได้ฟังอ่านหนังสือแต่ว่าฟังจากเลย พี่น้องครับไอ้นี่คือ islam แต่ ความหมายทั้งหมดนั้นมันไม่ถูกตามที่เขา นั่นแต่เรานี่คือกลางจริงๆกลางที่เราว่าอัพเซตมุฟัสซิรินอัพเซตตัวนี้คือไม่สุดโต่งในภาษาเรา extreme มุตชัดดิด ไม่ใช่นะเรานี่เรากลางจริงๆกลางก็คือในนัยยะของการที่อัลลอฮ์บอกว่าเราไม่ใช่คริสเตียน ในเรื่องของการบูชา แต่เทิดทูนนบีอีสาจนกลายเป็นพระเจ้า นบีอีสาต้องบอกครับต้องเรียกว่าอินนีอับดุลลอฮ์ อาตานีอัลกิตาบะวะญะอัลนีนบียาวะญะอัลนีมุบารักันไอนะมากุนตุวะเอาซานีบิศศอลาตวัซซะกาตมาดุมตุฮัยยา ก็บอกคำสอนวะบัรรันบิวาลิดะตีวะลัมยะญะอัลนีญับบารันชะกี อินนีอับดุลลอฮ์ฉันนี่คือบ่าวของอัลลอฮ์ไม่ใช่พระเจ้า แต่เขาไม่ฟังแล้วนี่คือการสุดโต่ง มันจะใช่กี่ดูในกุลาบอกว่าไม่ใช่ islam ไม่ใช่คนอย่างสมบัติ อีกประเภทหนึ่งก็คือสุดโต่งในลักษณะของแบบ เรายังแบ่งซ้ายขวามันไม่ดีทั้งนั้นเลยนะจะไปตั้งตรงไหนให้มันเหมาะสมกับคำสอนของเรา อันนี้เป็นอิรอฟก็คือเบี่ยงเบน เบี่ยงเบนก็คือ ถ้าสิ่งที่มันถูกต้องก็คือ งานคัมภีร์เราว่าเราตั้งแต่นบีมูซาเอาทางไปคือ เบี่ยงเบน เป็นอิรอฟในคำสอน ไม่พอนะวะยักตุลูนัลอันบิยาบิฆอยริฮัก แบบสายตระกูลของอิสราเอลทั้งหมด จนถึงยิวปลอมเนี่ยไซออนิสต์เนี่ยคือฆ่านบีเขาไม่มี ฆ่าทั้งหมดเลย โดยมีความคิดในลักษณะของเหมือนชัยฏอนว่าตะกับบรยิงยโสก็ไม่ได้ไม่ได้แล้ว ทั้งสองในสุนโตอันนั้นคือวะกะซาลิกะญะอัลนากุมอุมมะตันวะซะตอลิตะกูนูชุฮะดาอะลันนาสก็เป็นสักขีพยาน ซึ่งเราบอกว่าในวันกิยามะฮ์นะเราก็จะบอกว่าเรามาเผยแพร่ต่อ ฉะนั้นตอนนี้ลักษณะของ นักอินเตอร์ในการจริงจัง กลับมาสู่การเมืองเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ apply ประยุกต์ใช้ concept และของวาสตอเนี่ยทุกมิติของการใช้ชีวิตเลยนะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นองค์ความรู้นะที่นักวิชาการ islam เอาจากอายะนี้แล้วก็ไปประยุกต์และ apply ในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของการเมืองสังคมเศรษฐกิจและไลฟ์สไตล์ เรื่องแม้กระทั่งการ ใช้สอยนั้นซึ่งเราต้องบอกกันในอย่างนี้จะต้องอยู่กลางกลาง
Karena.
วะลัมยักตุรูนะลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูในสุเราะตุลฟุรกอนนะครับลัมยักตุรูวะลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูวะกานะบัยนะซาลิกะกวามา นี่คือคุณสมบัติของอิบาดุรเราะห์ว่าจะอยู่กลางกลางก็คือไม่ขี้เหนียวเกินไปครับ มีเงินเยอะจะกินให้ตัวเองไว้กัน ต้องประหยัดประหยัดสักวันเรามีเงินเยอะก็กินตามอัตภาพของเรา แต่ในลักษณะเดียวกันนะพอมีเยอะฟุ่มเฟือยใช้จ่ายโดยไม่คิดอะไรเลยนะ ซะกาตอะไร นะ การช่วยสาธารณะตรงนี้เช่นอะไรอินฟากฟีซาบิลิลลาห์ก็ดี ใช้ทั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้คือยุสริฟกับ ซารอฟนะ ก็คือสเปนหมดเลยใช้คนเยอะนั้นก็ไม่ถูกนะขี้เหนียวนะ เกินไปก็ไม่ถูกว่าซานะไม่ ว่าซาลิกะไม่นะซาลิกะกวาแบบนั้นที่ต้องอยู่ถูกมาก็ลักษณะวัสดุ พี่น้องครับ พอเราความคิด นะ อะไรก็ตามที่ลักษณะของมุตะชัดดิดก็คือแบบสุดโต่ง แบบ extreme พอในเรื่องการเมืองก็เหมือนกันเราก็จะเกิดกับเด็กนะ กับมันเราเชื่อทั้งหมดเลยนะ ส่วนใหญ่ หรือว่าส่วนน้อยก็ตามจะต้องมีคนที่บอกว่าการเมืองนี้ จะต้องเล่นให้ได้ ยังไงก็จะต้องเล่นการเมือง อีกกลุ่มนึงบอกว่าโอ้ไม่ไหวนะไม่ได้ไม่ได้ การเมืองนี่มันสกปรกมากๆนะ มุสลิมเนี่ยจะต้องเล่นการเมือง คือมันเล่นไม่ได้มันสกปรกตั้งแต่ระบบอยู่นะเป็นได้เยอะ ก็จะได้เป็นความคิดนะทั้งซ้ายและก็ขวาสุดโต่งทั้งหมดเลย โดยเฉพาะ นะจริงๆแล้วการเมืองใน islam คือไม่ได้รับตรงนี้เป็นความรู้เฉพาะในกิตาบุฟิกนะ แต่จะมีนักวิชาการนะอาจจะไม่เยอะที่เขียนนะในเรื่องของเสียสักที่ยาวที่ใหญ่ๆแบบนี้นะ ในบ้านเลยบางวันตุ เสียสักมุชาปิยาชีนะก็คือการเมืองแบบ islam หรืออัลตบารี นะในมาเลเซียพวันมุลุก ก็บอกแต่ว่าคือประวัติศาสตร์ระบบการปกครองของโลกทั้งหมดเลยนะกลุ่มนี้ปกครองแบบนี้ประเทศนี้นะแถบนี้ปกครองแบบนี้ ระหว่างอุมัรนะประชาชาตินะอย่างว่าเจ้าอุมัร ประชาชาติทั้งหมดเลยว่า คนทั้งหมดเลยแต่ก็วันรู้สึกระบบการปกครองความ สมัยใหม่นั้นก็มีนักวิชาการนะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยบ้านจะเป็นเพราะว่าก็ได้รับตำแหน่งนะ professor ดร.อย่างเช่นอับดุลการิมไซดาเขาเขียน อับดุลกาเดรอัลยาเขาเขียนและก็มีหลายหลายท่านที่ชัดเจนพูดถึงว่า เราจะเล่นการเทนอย่างไร และก็เคยพูดใส่หลายปีแสดงว่าเขามีตุนออกอารมณ์ จะต้องเล่นการประเด็นก็คือ ไม่มีประเทศมุสลิมในโลก ถึงว่าเขาจะเคลม ไม่มีประเทศที่แบบใช้กฎหมาย islam 100%ให้ได้ส่วนหนึ่งนะที่เกิดไอซิสขึ้นมานะ ไอซิสกับอุลามะส่วนใหญ่ปัจจุบันก็คือตัวว่ามันสุดโต่งมันก็คือจะปกครองแบบ Islamic State แล้ว แบบคอลิฟะห์ในสมัยของท่านนบีก็เลยตกไปว่าทั้งหมดนี้ในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่นบีเสียชีวิตได้ เจนาซะนั่นคือศพของท่านนบีนี้จะไม่ได้จัดการนะแต่จะต้องจัดการว่า เราจะทดแทนนำได้แต่ นะความหมายก็คืออันเอาตู้ว่าของนบีนี้มันไม่มีก็คือข้อรามนบีในวันพุธสดิมันไม่มี จะเป็นนบีเคยเป็นนบีไม่ได้แล้วผมว่านบีนี่นบีท่านสุดท้ายแต่ จะ สานต่อภารกิจ ในฐานะที่เป็นประชาชาติหนึ่งที่จะต้องอยู่จุดคนเขมัต ที่นบีนะให้ทั้งหมดเลยนะที่นบีบอกตะรักตุฟีกุมอัมไรนี้ลันตัติลุกุอินตะมัสซักตุบิฮิมากิตาบุลลอฮิวะสุนนะติรอซูลิลลาห์เขากมากล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะเอาสองอย่างที่นบีฝากไว้นี้ ซึ่งเราอ่านก็ได้มัดงานทั้งหมดอัลยอมนักบัลตุลักุมีลักเป็นคือทำให้สมบูรณ์ วะอัตบันตุอะลัยกุมบิบัติแก่พักเขาสมบูรณ์สุขรอสมบูรณ์ชี ก็มาแต่ละสมัย การเมืองก็จะมีสมัยของนบีครั้งแรกที่เสียชีวิตนั้นก็จะมีการขัดแย้งระหว่างซ้อมกับอาลีว่าใครจะเป็นไงศิลาของ islam เป็นอย่างก็คือตัวแทนที่จะมาทำหน้าที่ในฐานะที่ไม่ใช่นบีแต่จะสืบสานภารกิจของ islam ได้ ก็เจรจานาน มายากนบีกว่าที่จะ ไปใน ฝั่งก็หลายชั่วโมงเหมือนกันแต่ในที่สุดก็ตกลงนะครับ ได้ ว่าอบูบักรเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดซึ่งในคุณสมบัติของอบูบักรพิเศษ ไม่เหมือนอุมาไม่เหมือนอุสมานและก็ไม่เหมือนอาลีเจ้าสุรพระพันธ์อบูบักรไม่เป็นคนธรรมดานะ ร่างกายก็ไม่ได้ขับยาแข็งแรงเหมือนอุมานิสัยใจคอไม่ได้แข็งก้าวร้าวแสดงแบบ แต่ว่าไม่ได้เปอร์เซ็นต์กันสุภาพอ่อนโยนมา แต่ สังคมสมัยนั้นจงมองเห็นว่าอบูบักรเนี่ย ปีปากนะชิปีปากอบูบักรเนี่ย มากที่สุดจะไม่เทียบกับหลายอันไม่ก็จะมีในรายวันที่ภาคว่าอบูบักรบอกอบูบักรเนี่ย คือเจ้าของเราคนพักเบิกเรียกเทียบไม่ได้เลยว่ามีหลักการที่อยู่กับแบบเยอะ แต่ก็เห็นการในนบีก็ผลักให้อบูบักรให้ขึ้นมาเป็นจบาทในละหมาดอิหม่ามของการละหมาดด้วยนะ แต่ในมุมหนึ่งแนวคิดของชีอะห์เกิดแล้ว ไม่ยอมรับ เพราะว่าไอ้นี่เป็นเรื่องของอิหม่าม จะต้องมาจากสายตระกูลที่เป็นวารอซะ วารอซะที่เรียกว่าก็คือต้องเป็นมรดกที่มาจากอาลุลบัยต์หรือว่าอาลุลบัยต์จากกันเองมาจากครอบครัวของนบี ฉะนั้นชีอะห์จึงใช้ ตรงนี้ อิหม่ามะนี่เป็นหลักการอิหม่ามเขาหนึ่งของราชบัณฑิตของพระองค์เขาจะเพิ่มเป็นอิหม่ามะนั่นคือเป็นอากีดะห์ในเป็นหลักการสำคัญของเขา แล้วก็จากจุดนี้เป็น เรียกว่าเป็นไฟที่ลุกโชนจนถึงวันนี้เขาบอกว่าซุนนีเนี่ยในกลุ่มที่ว่าซุนนีนี่ปล้นอำนาจนะของอาลีบินอบีฏอลิบซึ่งมีความเหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นคอลีฟะห์ อันดับแรกสุดมาจากครอบครัวของท่านนบี คุณสมบัติอื่นเนี่ยอันนี้เก่งที่สุดเลยนะถ้ามีความรู้นะอายุเยาวชนกำยำร่างกายกล้าหาญ เชื่ออาลีนอนแทนนบีในวันที่ชีวิตจะมาฆ่านบี เนี่ยปกป้องเปิด ทุกอย่างอยู่ที่อาลีเลยทั่วไป ไม่ชี้ให้อาลีแสดงว่านี่ผิดปกติและก็ยังกล้ากันที่เราเป็นอันนี้คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ อย่าง เวลามีน้อยมากผมจะบอกว่าจริงๆแล้ว นะอีกกลุ่มหนึ่งไม่เห็นก็จนถึงสมัยของอาลีกันเป็นตั้ง3คนจนถึงอาลีก็มีปัญหาที่จะแต่งตั้งอาลีเป็นคอลิฟะห์เกิดการตะยีขึ้นมา จากที่ในนี้คือการเจรจาระหว่างฝ่ายมุอาวิยะห์ จึงมีเรื่องมากมายในประวัติศาสตร์ที่10 ปี ระหว่างอาลีกับมุอาวิยะห์ นะตกลงกันไม่ได้ อาลีก็ส่งนะ อัมรุลอัสนะ ไม่ใช่นะใช่อาลีส่งอัมรุลอัส มา ฝ่ายมุอาวิยะห์ก็ส่งอัมรุลอัสซึ่งมีความฉลาดแต่สมัยนี้ก็เป็นนักข่าวเลยเนี่ยแล้วก็มีการพูดมีการอะไรแบบมีปฏิภาณไหวพริบที่สูง ส่วนอาลีส่งอบูมูซาอัลอัชอารีผู้เฒ่าอบูมูซาอัลอัชอารี มาเพื่อที่เจรจาแน่นอนที่สุดนะฝ่ายที่ได้เปรียบกว่าในเรื่องของอบูมูซามีคุณสมบัติที่เป็นอาลีก็ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นตั้งแต่อัลกุรอานท่านนบี ก็ยังเป็นผู้เฒ่าจริงพระเจ้าให้ทันเกณฑ์ แต่สุดต้องปลดอำนาจทั้งสอง พอปลดอำนาจของอาลีแล้วก็เอาเยอะ แล้วก็เรา นั่งขับการคุยว่าเราตั้งอำนาจใหม่ขึ้นมาในสถาปนาใหม่แต่พอในที่สุดแล้ว ปลดทั้งสองปั๊บมุอาวิยะห์ก็สถาปนาตัวเองก็จะไม่ยอมทำตัวเอง กลุ่มนี้เองนะที่บอกว่าสุดโต่งเกิดในประวัติศาสตร์ islam แล้วก็พัฒนามาเป็นอากีดะห์ก็คือกลุ่มคอวาริจถึงแม้ว่าชื่อมันจะมีในประวัติศาสตร์ แค่นั้นเองแต่ชีอะห์ยังมีถึงจนถึงปัจจุบันแต่คอวาริจนี่ก็คืออัลมุตะตัรริฟีนอัลมุตะชัดดิดีนลักษณะนี้คุณสมบัติแบบนี้สังคมมุสลิมน่าเป็นห่วง ถ้าจะไม่เอาก็ไม่เอาถ้าจะเอาก็เอานะครับแบบสุดโต่งเลยแล้วนั่นคือลักษณะของคอวาริจบารักัลลอฮุลิวะลักุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมวะตะกับบละมินนีมินติลาวะตะอินนะฮุวะสมีอุลอะลีมอะกูลุกอลีฮาซาวัอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลิซัมบินวะคฏีอะตัสตัฆฟิรุฮุฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على نبينا المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ดังนั้นนะพี่น้อง พอมีการเมืองในลักษณะนี้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคุมระบบนะ เราอยู่ตรงไหนเราก็จะต้องมีส่วนร่วมถ้าเราไม่เล่นก็เล่นเราอยู่แล้วฉะนั้นที่บอกว่าจะไม่เล่นเลย เล่นมันตอบคำถาม โดยความจริงแล้วพอเล่นแล้วก็จะมีผู้สมัคร ซึ่งวิธีการสมัครรับเลือกตั้งนี่มันจะไม่เหมือนกับระบบ islam ที่ใช้ตั้งแต่เกิด มีการเลือกดูก็มีนะอย่างที่อุสมานอุสมานอิบนุอัฟฟานถูกเลือกอะไรสักอย่างอาห์ลุลฮัลวัลอักดนะก็คือเหมือนกับกรรมการถ้าสมัยนี้แบบประชาธิปไตยก็คือนะ representative ตัวแทนนะพวกคุบารอ นะพวกใหญ่ๆพวกซอฮาบะห์ใหญ่ๆเลือกนำแต่งตั้งอุสมานอบูบักรเรียกสังคมส่วนใหญ่เป็น majority นะส่วนใหญ่เลือกชีนะครับคอนเทนต์ปัจจุบัน แต่อบูบักรเนี่ยแปลกนะอบูบักรชี้นิ้วเลยว่า นะท่านต้องขึ้นมาจริง แสดงว่าไอ้สั่งมาในรูปแบบว่า จะใช้แบบเดียวไม่ได้ส่วนอาลีนี้ตั้งแต่ดีกว่าจะได้อำนาจแล้วก็ดึงคนละตัวกันแล้วบอกเอาเนี้ยนะ อันนั้นคือในประวัติศาสตร์พอเรามาระบบลักษณะนี้ ก็มีทั้งผู้เลือก และก็ผู้สมัครจำเป็นต้องสมัครถ้าเราไม่สมัครเราก็จะเล่นไม่ได้ ผมน่าโดยส่วนตัวผมจะมองว่าคนที่สมัครเขาจะคิดยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยก็มีจิตอาสา ที่จะมาคุตบะห์ ที่จะมาบริการที่จะมาเป็นตัวแทนของเราไม่ได้ เขาจะคิดผลประโยชน์ลักษณะไหนก็แล้วแต่แต่ในที่สุดมันก็จะมีผลประโยชน์กลับมา อันนี้เป็นทางออกในลักษณะเดียวกันเนี่ย เราก็จะต้องดูว่าใครที่สามารถที่จะให้เกิดประโยชน์ ในคุณสมบัติของเขาในนโยบายของเขา ให้กับมุสลิมมากที่สุด เราจะตกไปในข้างใดข้างหนึ่งฉะนั้นจะต้องมา balance และก็ชั่งให้ดีนะสมดุลทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ดี ตั้งแต่นโยบายจนถึงการที่หลังจากที่ ได้ตำแหน่งแล้ว ทั้งหมดนั้นคืออัลลอฮ์เป็นผู้ตั้งผ่านกระบวนการนั้นเองเราเป็นผู้ใส่กันเองแต่ถ้าคนทำจะต้องรับผิดชอบ เราเป็นคนเรียกก็จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราไปเรียก คนที่สมัครนั้นแน่นอนสุดท้ายพอได้มาแล้วไม่ได้ทำหน้าที่อะไรนะมีฮะดีษที่ แบบไม่อยากจะเลือกเลยนะอันนี้แหละคือกลัวมากๆไม่อยากเพราะว่าอัลลอฮ์บอกถ้าไม่ทำหน้าที่ไม่ได้รับเลือกแล้วคืออันหน้าไฟจะลงทำเองบอก ฉะนั้นมันช่องทางมันแคบแต่ว่ายิ่งใหญ่มากๆนักการเมืองนี่ ในสมัยคอลิฟะห์ islam ตั้งแต่ สมัยอามาวิยะห์และก็อับบาสตินอับบาซีเนี่ย ก็คือไม่ค่อยมีนะ 100% หลังจากคุลาฟารอชิดีนอัลมะฮดียีนไม่ดีที่สมบูรณ์แบบ แต่ครั้งกันนั้นก็ตามเขาก็ยังสร้างวีรกรรมความดีงาม นะ ให้กับ อาณาจักร islam และประชาชาติ islam ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในสมัยอับบาสอย่างเช่นในเรื่องของวิชาการตั้งไฟตุลสิฟัตอะไรก็เลยเป็นเยอะแยะมากมายฉะนั้นเราต้อง perfect มันยากจากคอลิฟะห์เราจะต้อง balance ให้ได้คือวะซะตอ ให้ได้ อุมมะตันวะซะตอให้ได้แต่การเลือกให้เกิดประโยชน์ที่สุดแล้วอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุนมะญีดอัลลอฮุมอัฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมอะอิซซัล islam วัลมุสลิมีนوانصر المسلمين المستضعفين في كل مكان ولا سيما في غزة وفي بلادنا يا الله.
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم.